สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ทางเข้าซึ่งตรงนี้
ไอ้ตันก็เจอปลาฉลาม
แค่ทางเข้าปลาก็เยอะ
ปลาฉลาม
ใช่เหรอ
น่า
นี่
ปลาบึก
ปลาตัวใหญ่มากเลยทุกคน
นี่ปลาบึกปลาบึกปลาลีนุ
เนี่ยแค่เราอยู่ข้างนอกเราก็ยังแบบ อุ้ยทุกคนมีห่าน ห่านหรือเป็ดห่านเนาะ เป็นห่านนะคะ
มีปลาบึกด้วยอ่ะ
ตรงนี้ปลาเยอะมากแค่เราเข้ามาก็มีเราก็อยู่กันที่โซนจากัวเทลก็คือเป็นโซนเดินนะครับ
ครับพี่
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆตามแผนที่ที่เขามีให้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเดินยังไง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปแล้วครับ
ตอนเย็นๆมัน
ทุกคนในนี้มีแบบว่า มีตรงมีเต่าด้วย มีเต่าแล้วก็มี
อุ้ย
รูปปั้น
เนี่ยเพื่อน
น้องเรามานี้ฮะเราก็มาดูแผนที่กันนะครับ
เฮ้ย
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
อย่าบังอย่าบัง
เราจะข้ามสะพานไปตรงนี้ตามทางเลยครับ
แล้วก็จะขึ้นนี่ขึ้นเหนือล่องใต้ อันนี้เป็นกรงนกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ลงมาลงมาลงมาตามตรงนี้เราก็จะมาผดตรงนี้ครับเราก็จะอยู่ที่ซุ้มทางเข้านะซึ่งมันก็จะมีผีเสื้อด้วย
ปลาช่อนอเมซอนมันอยู่ตรงนี้
กล้องตามมาเลย มีผีเสื้อ
แต่เพราะอากาศมันร้อนแล้วมันก็ไม่เข้ามันก็ไม่ขึ้น
อยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเป็นพิธีกรกันสามคน เราจะพูดด้วยกัน
นี่ครับห่านอยู่ที่ครับ
หงขาวค่ะ
หงขาว
มันอยู่นู่น หงขาว
อยู่ตรงนู้นใกล้ๆนู่น
ครับ ตรงนู้น เมื่อกี้เราเจอแล้วนะ
เออนี่ไม่นี่
นี่
ครับ
ห้ามให้อาหารสัตว์ ดูนะครับ
เฮ้ยมันดำน้ำ
อันนี้เป็น
ปลาเหรอ
เขา หัวทิ่มน้ำไปแล้วครับทุกคน
มันดำน้ำหาปลาแน่เลย คอยาวมากอุ้ย
อุ้ย
ผมเป็นลิงฮะ ว้าว
ช่องเราก็จะเบียวๆหน่อยนะคะ นี่
เฮ้ยนี่มีตรงนี้ด้วยครับ
ตรงนี้เป็น อะไรอ่ะ มันยังไม่มีป้ายอ่ะ
มันเป็นกรงเก่า
น่าจะใช่กรงเก่า
นั่นไงหงขาว
อันนี้ก็หงขาวอย่างกันเดียวกัน
นั่นเดียวกัน นั่น
ทุกคนเราเป็นคนเมืองเราก็จะไปเมืองหน่อยนะคะ
และคุณและคุณ และคุณและคุณ นี่
เร็ว
อุ้ยเราเห็นหาง คูณครับ
มาแจ้งให้คุณ มันคือลีมูหางวงแหวน
นั่น
เห็นไหมมันเป็นวงแหวนเนี่ยมันจะเป็น
เห็นไหมตรงนู้นน่ะตรงขอนไม้นู่นน่ะปี้
มันเป็นวงแหวน
นี่ตรงนี้
อยู่นี่หาตัวจริงผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับผมลืมเอาแว่นมา
นี่ครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับนี่เลยตรงนี้ตรงนี้ เอาหลบทำไม ช่วยฉายกล้องดิ
เฉิดฉาย
มันเป็นสัตว์ที่ขี้อายครับ
จะไปกับแสงสี ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ครับอยู่ตรงนั้นครับมันมีแค่ตัวเดียวมันเป็นสัตว์ที่ขี้อายครับ
ใช่
มันคือสัตว์ที่ขี้อายมากครับ
ไป แค่ตัว ไป เราจะไปดูสัตว์ตัวต่อไปกัน
นี่ครับ
ทุกคนซุ้มมันเป็นธรรมชาติมันมีถาวรด้วย
อุ้ย
รอต้อย ตรงนี้เป็นกรีนอีกัวน่านะครับ ตามป้ายเลย
มี
ซึ่ง
เลสอีกัวน่าด้วย
ตรงนี้
มันกำลังลอกคราบอะไรวะ
ใช่ครับ ตอนนี้
มันมีเลสอีกัวน่าด้วย
น่ะ
ลอกคราบ
สังเกตได้นะครับว่าเก
คือสีผิวมันจะแห้งๆ
ร็ดของมันค่อนข้างที่จะชัดมันจะเป็นลายเป็นแบบว่าลูก
Insert.
อันนี้เลยนะครับ
นี่ครับมีไออีกัวน่าเรด
อันนี้เป็นตัวเขียว มันจะออก อันนี้ครับ อันนี้เป็นตัวเขียวตรงนู้นก็ด้วย ส่วนตัวแดงนะครับจะอยู่ฝั่งไหนนะ
อันนี้ไม่ใช่
ฝั่งนี้
อีกัวน่าจริงอันนี้มีมอมด้วย
นี่นะครับ
นี่
ดูได้เลย
ห้าม
ตรงนั้นจะเป็นนี่
ตรงนี้
อันนี้เขียวของแท้ครับ
เนี่ยอ่าน
อันนี้เป็นเขียวของแท้
มาได้นี่
อันนี้ห้ามเคาะกระจกนะครับ
น้องเขาจะกบ
เนี่ยสองตัวครบเลย ด้านบนจะเป็นตัวสีแดง ด้านล่างจะเป็นกรีนอีกัวน่านะคะ
เสียงยังเปิดน้ำเลย อุ้ยขอโทษทำไมก่อน
น้องๆน่ารักนะครับ
ไปแล้ว
เราจะไปดูฐานต่อไปกันเลย อันนี้คือหงส์ดำนะคะ ก็คือ
มันมีหงน้ำตาลด้วย ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นห่วงดำแต่มันเล็กอยู่
มันแบบใจมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามันเปื้อนดิน มันก็เลยกลายเป็นสีนั้น ทุกคนอยู่กันเป็นครอบครัว
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้คือลีเมอร์ร็อก
รีโมรับอยู่นู่น
อยู่ในนั้นซึ่งเราเห็นแล้วนะครับ
หน้าโกงเลย
หน้ากรงเลย เห็นชัดมากเลย
ตรงนี้คือเสือ
จะเป็นเต่าเหลืองซึ่งเดี๋ยวเรามาหา
ไอ้เหี้ยเต่าคางไอ้เหี้ย
ตรง
นู่น อันนี้ไม่ใช่นู่น
ไอ้ เหี้ยสุขอไปถ่ายเต่าคาง
ตรงนั้นด้วยครับนี่ตรงนี้
นี่ไปดูเต่าคางดิ
อุ้ย
นี่เต่าคางดินะ
ภาพมันรุนแรงว่ะ
ตรงนี้
ภาพมันรุนแรงอ่ะ
ตรง
ตอนนี้ก็เป็นฤดูผสมพันธุ์นี่ไง
ใช่ฤดูผสมพันธุ์ของเต่านะครับ ก็จะอันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องน่าเกลียดคือเป็นเรื่องปกตินะครับ แค่เราเพิ่งรู้ว่า
โอ้ยเจ็บ
เขามีเสียงด้วย
เห็นใต้นู่นก็มีหนึ่งใต้นู่นมีสองตัวอันนั้นเป็นจ่าฝูงเต่ามันกระดองมันเหมือน
เหี้ยทำไมตัวเมียมาห้องเลยวะไอ้สัส
อันนี้คือเต่าน้ำ
ตัวผู้เสียวอย่างเดียว
เต่าแก้มแดงนะครับ นี่มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง น้องน่ารัก ทุกคนดูแก้มของมันนะ มันเป็นสีแดงๆ เห็นไหมน้องว่ายน้ำให้ดูด้วย
ไม่มันมีตรงนี้หนึ่งตัวเว้ยรู้ชัดเจ๋วเลย
น้องเป็นเต่าน้ำนะครับ
มานี่
สังเกตได้จาก ขาของน้อง มันเป็นครีบ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กรง
ตะโพง
ตะโขง และ
นู่น
นะครับ เราจะแยกจระเข้กับตะโขงได้ก็คือตะโขง
ปากมันจะแหลม
จะปาก แหลม นะครับ ทุกคนเห็นไหม
นู่นในนู่นอ่ะ
ใช่ มันอยู่ข้างในเลย มันหลบแดดแดดร้อนเกิน
ปะอุ้ยอันนี้ใครเอ็นเสือ เห็นใต้ค่ะ
ฝั่งนี้อ่ะ ถ่ายต่อเลย
มีสองตัว
ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเสือ
ด้วย มันจะจับก่อน
โคร่งขาวนะครับ
สองตัว
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้นนะ
นู่น
อยู่ข้างใต้นะครับ อันนี้จะเป็นเสือโคร่งขาว
แล้วก็มีฝั่งนี้ อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้จะเป็นสัตว์นำเข้านะครับ มาจากอินเดียและเนปาล ฝั่งนี้ก็จะเป็น
จระเข้เผือก
จระเข้นะครับ จระเข้เผือกด้วย
นู่นตัวเดียวเลย
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นนะครับ ตามมาเลย ทุกคน เป็น ตะโขเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้ตัวใหญ่มาก ทุกคนดูดิ อันนี้เหมือนมันจะเริ่มมีรูแล้วนะ
เพราะผมโยนน้ำใส่มันครับ
ตรงนี้เราอย่าโยนอะไรลงไปนะครับ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะเกิด ผลเสียได้ อุ้ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟลามิงโกอเมริกัน
แต่ไม่มีชื่อบอก
ใช่ แต่น่าจะเป็นอเมริกันนะครับ
ไป ครับตรงนี้
ตัวนี้เป็นฟลามิงโกทุกคนมันมีบางตัวยกขาด้วยนะไหนไหนไหนอ๋อมันเป็นคอฟลามิงโกคอยาวมาก ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กรงสมเสร็จนะครับ แต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้น ทุกคนอันนี้ตัวใหญ่มาก อยู่ในนู้นนะครับ
ไอ้อย่างมันวิ่งมาหา
อยู่ใต้สะพานตรงนู้น ซูมเลยครับ
มันอยู่ ฟลามิงโก้
ฟลามิงโกใหญ่นะครับทุกคน ดูสิทุกคนสีสวยมากมันเป็น ombre ชมพู ตัวใหญ่จริง คอก็ใหญ่ นะครับ เขายืนแช่น้ำ แล้วก็คอยาวแล้วก็ก้มลงไปกินน้ำฟลามิงโก้เป็นสัตว์ที่ อุจจาระเหม็นนะครับ น่ารักมากนะครับ ก็จะเป็นเสือลายเมฆนะครับทุกคน ซึ่งน้องอยู่ในกรงน่ารักมาก นอนอยู่ มันอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ มันอยู่ตรงนู้น น่ารัก
ซูมก่อนสิ ซูมสิ
น้องน่ารักมากเลยนะครับทุกคน เห็นไหม เป็นเสือลายเมฆเลยนะคะเป็น
อะไร เรือที่ไหนปะไปไหน
นี่นะครับก็จะเป็นหมีคอนซึ่งนี่ดูทุกคนดู
หมีโกลัง เล็บมัน
ตรงนี้ มันนี่เห็นไหม
มันเพิ่งทำอัศจรรย์
ดูแล้วมัน เพิ่งอุจจาระไป ทุกคนมันอยู่ใกล้มากตรงนี้
มันอยากจะกินเราแต่มันกินไม่ได้ เพราะมันคือควาย
ถ้า มันคือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันตรงนั้นมันเป็นเหล็กช็อตมันออกมาไม่ได้นะครับ
พร้อมไปด้วย
นี่ทุกคน
นี่ครับ ตรงท้องมันมีขาวๆด้วยครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ ไม่ใช่ตัววีตัววีจะเป็นหมีควาย อันนี้จะคล้ายๆ เราต้องดูที่เล็บมัน
โวโอโอโอตัว
เล็บมันจะแหลมเหมือนสล็อตมันจะ
โอตัวโอ
ปีนไป
ตัวโอ
เออใช่ใช่ใช่ตรงนี้ค่ะจะเป็นแมวป่าเซอร์เวลทุกคนดูหูดิเหมือนแมวเลยแต่ว่ามันเป็นแมวป่านะคะ มันอยู่ตรงนู้น ตัวเล็กๆ นอนอยู่ในกล่อง นะคะ อันนี้เหมือนจะครับจะเป็นแมวป่าคาราเคิลนะครับแต่ว่ามันจะเป็น
หมาป่าเถอะ
เสือขนาดเล็กแต่มีน้ำหนักมากที่สุดเลยครับ อันนี้ก็จะ
นี่ครับ
ตรงนี้นะครับเป็นเต่าบัวนะครับซึ่งน้องอยู่หน้านี่เลย นี่ฝั่งนี้อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ฝั่งนี้เห็นชัดกว่านะครับ
ฝั่งนี้คือจ่าฝูงนะครับมันชอบกัดนะครับ
อันนี้ห้ามเคาะกระจกแล้วก็ห้ามปีนด้วยนะครับ
เอา
คือเสือดำนะครับ
นี่คือดำครับ ตรงมีตรงนี้หนึ่งตัวครับ
แบล็ค
แล้วก็บนตรงนั้นหนึ่งตัว
ตรงนี้ครับทุกคน
มีตรงนั้นหนึ่งตัวมีบนตรงนั้นหนึ่งตัวมันหลับนะครับ มันหลับอยู่ครับ
ตรงนี้เห็นชัดมากเลยครับ
มันคือเสือดำแบ็กสกุตแบ็ก
แบล็คลีโอเออลีโออะ
แอมอน
หลังขาวนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสีขาว
นี่ครับตรงนั้น
ทุกคนขาวจริง
ขาวครับเฮ้ยสุนัขจิ้งจอกครับ
คือพวก ที่เป็นไก่ฟ้าพวกนี้นะคะมันจะคิงคาจูนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับลักษณะคล้ายกับแรคคูนนะครับทุกคน
ตรงนี้ครับมันอยู่ในบ้านนี้เลยครับ
มีเขตแพร่กระจายในทวีปอเมริกา กลางและใต้นะครับพฤติกรรมก็จะมีขนสั้นหางยาวมีหางช่วยให้ในการปีนป่ายแต่ไม่ได้ใช้จิตจับอาหารนะครับ เวลาตั้งท้องนะครับเขาจะตั้งท้องประมาณ112วันถึง118วันให้ลูกประมาณ 1-2 ตัวนะครับ ครับก็จะเป็น meerkat นะครับทุกคน นี่อยู่กันเป็นครอบครัว meerkat นะครับก็จะเป็น พังพอนขนาดเล็ก meerkat เป็นพังพอนขนาดเล็กนะครับทุกคน
อยากเลี้ยงมากครับผม อยากเลี้ยงมากครับ
ทุกคนมันตัวเล็กน่ารักกระปุกกระปิกมาก
ดูมันนั่ง
อุ้ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิดหนึ่งครับ
นกกระหังทุกคนดูดิตัวใหญ่มากเหมือนนกเงือกเลย
มันมีข่าวข่าวหนึ่งอ่ะ
มัน
มันเหมือนจะข่าวดี มันมีคนตัดจะงอยปากมัน แล้วก็ สวนสัตว์ไปเห็นนะครับแล้ว ก็ช่วยมันนะครับ นู้นตัวมันอยู่บนนู้นเลย
ทุกคนดูสิ มันตัวใหญ่มาก
มันเป็น
กระตั้วหงอนเหลืองนะครับ นกกระตั้วหงอนเหลืองเป็นนกแก้วสีขาวขนาดใหญ่นะคะมีความยาวได้ 45-50 เซนเลยแล้วก็มีจะงอยปากสีดำบนหัวมีหงอนสีเหลืองใต้ปีกมีขนสีเหลืองทั้งสองเพศมีลักษณะคล้ายกันนะครับซึ่งนกตัวนี้ก็คือนกที่ร้องเพลงคุกกี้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 นั่นเองนะครับทุกคน
นี่มีตรงนี้
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนกกระเรียนหงอนผู้นะครับทุกคนดูหงอนมันจะเป็นรัศมีเลยนะคะ ลำตัวมีสีเทานะครับมีปีกขนสีขาวแซมด้วยสีน้ำตาลและทองนะครับหัวมันจะมีคล้ายกับมงกุฎแก้มมีสีขาวมีถุงสีแดงใต้คางด้วยนะครับ นะคะเป็น fennec fox นะครับหรือว่านี่น่ารักมากตัวสีส้มๆเป็นสัตว์ตระกูลสุนัขที่เล็กที่สุดนะครับน้ำหนักเพียง
มันมี 3ตัวครับ3ตัว
1.5 กิโลกรัมเองสูง 20 เซนความยาวลำตัวประมาณ 40 เซนนะครับ หางยาว 25 หูยาว 15 เซนติเมตรซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่หูยาวมากๆเลยนะครับทุกคนนี่นะครับก็จะเป็นฮิปโปแคระนะครับอยู่ด้านล่างนั่นเลย
มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ
มีน้ำหนัก 180 ถึง 275 กิโลกรัมนะครับ
ถือว่าหนักมากนะครับ
ความยาวหัวถึงหางประมาณ 150 ถึง 175 เลยมีรูปร่างคล้ายหมู
สูงกว่าผม
แล้วก็มีหัวเล็กขาและคอยาวกว่า นะครับเมื่อเทียบกับฮิปโปโปเต นี่นะครับก็จะเป็นสมเสร็จบราซิลนะครับ อยู่ตรงนู่นทุกคนตัวใหญ่มากเลย ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ นี่พี่ ตัวใหญ่ใหญ่ หูเหมือนคาปิบาร่าเลยนะครับทุกคน นี่นะครับก็จะเป็นเม่นใหญ่แผงคอยาวนะคะทุกคน
มันเป็นยาก
เป็นสัตว์ฟันแท้ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ปกคลุมไปด้วยหนังแข็งซึ่งพัฒนามาจากขนนะครับ เขาก็จะเป็นเสือจากัวนะครับทุกคน
เสือจากัว มันอยู่บนนั้นครับ
ซึ่งมันอยู่ในกรง
เสือจากัว มันอยู่บนนั้นครับ
เป็นเสือขนาดใหญ่อันดับ3รองจากเสือโคร่งและสิงโตนะคะ เป็นสัตว์ที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงมากนะคะทุกคนพบทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ อาร์เจนตินาก็มีนะคะทุกคน ตัวนี้คืออีเห็นเครือนะครับลำตัวมีความยาว 51 เซนติเมตร หางยาว 51 ถึง 63 นะครับ น้ำหนัก 3.6 ถึง 6 กิโลกรัมเลยนะครับ พบได้ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศจีนนะครับ ลิงกระรอกนะครับ ลิงกระรอกตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียนะครับจะมีสีขาวรอบดวงตาหูคอบนหัวมีสีดำนะครับ ขาหน้ามือเท้าจะมีสีแดงหรือสีเหลืองหัวไหล่แล้วก็ขาหลังมีสีเทานะคะพบในโคลัมเบียทางเหนือของเปรูนะครับ
สองตัว
เป็นสัตว์หากินกลางวันนะครับอาศัยอยู่บนต้นไม้
มีสองตัว
ครับเราอยู่ที่กรงอีกัวน่านะครับทุกคนตัวใหญ่เหนียงยาวคอยาวมาก แหลมเต็มหนามเต็มเลยนะครับซึ่ง อีกัวน่าจาก เป็นงูหลามทองนะครับทุกคนตัวยาวมากตัวใหญ่ด้วย นะครับเราอยู่กันในกรงนะครับอันนี้เป็นแมวป่าเซอร์โวนะครับทุกคนนี่ตัวใหญ่นะ น่ารักมากเลยทุกคนตัวใหญ่เป็นลายจุดนะครับ น้องออกมาทักทายนะครับทุกคนดู ม่านน้องใหญ่มากเขาจัดตามธรรมชาติจริงๆนะครับที่นี่ นี่นะครับก็จะเป็นสิงโตขาวนะครับทุกคนตัวใหญ่มากแล้วก็มีลูกของเขาอยู่อีกห้องหนึ่งด้วยนะครับ ทุกคนน้องตัวใหญ่มากกำลังนอนหลับอยู่นะครับ เป็นสิงโตนะครับทุกคนแต่ว่าจะเป็นสิงโตตัวเมียเพราะไม่มีแผงคอนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นเสือโคร่งขาวนะครับทุกคนฝั่งนู้นจะเป็นเสือโคร่งปกตินะครับ น้องน่ารักมากเมื่อกี้มันแอบเงยคออยู่ผมเห็นเสือดำนะครับทุกคนหรือเรียกอีกอย่างว่าเสือดาวที่มันจนดำนะครับเสือดำกับเสือดาวเป็นสปีชีส์เดียวๆกันนะครับแต่ว่าเสือดำจะเกิดจาก ความผิดปกติของสีนะครับทำให้มัน ดำ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนากใหญ่ขนเรียบนะครับซึ่งดูขนมันจะเรียบเลยตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนั้น
นี่ครับรูปปั้นครับ รูปปั้นมันครับ
มันคือโมเดล
โมเดล Skibidi ดับฮัน
เฮ้ยมันนอนกิ้งเหมือนแมวเลยอ่ะ
ไอ้กัน หางมันมีแข็งมาก หางมันแข็งเป็นไก่
เป็นไก่ฟ้าสีทองนะครับซึ่งสรุปมันจะเป็นสีฟ้าหรือสีทอง
อันนี้ก็ไก่
ทุกคนหางมันยาวมากแล้วก็
อันนี้ก็ไก่ นี่
นี่นะครับก็จะเป็นหมีขอนะครับซึ่งอยู่ตรงนู้น
หมีขอ
โอ้ยทุกคนตัวสีดำใหญ่มากเลยอะ
มีปลาครับมีปลาด้วย
น้องอยู่สันโดษนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเข้าไปพบปะกับนกที่หลากหลายชนิดนะครับซึ่งอยู่ในกรงนกนะครับทุกคน
อันนี้คือ
การคัดกรองของเขานะครับก็จะมีหลายชั้นอันนี้เป็นชั้นแรกต่อไปก็จะเป็นโซ่หนาๆนะครับมันจะได้แบบว่า นกจะไม่ออก
ไม่ให้นกออกครับ
โซ่สองชั้นเลยนะครับซึ่งเวลาเราจะกดเข้ามาเราก็ต้องระวัง
ครับ นกหางนกยูงครับ เฮ้ยไม่สิ มันคือนกอย่างอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นนก ไม่ใช่นกยูงนะ
นี่ตรงนี้ มีปลาคาบเลย
อันในนี้ร่มรื่นมากเลยครับคือเป็นการจำลองที่ถิ่นที่นกอยู่นะครับทุกคน
ครับ นี่
อันนี้จะเป็นนก พิราบหงอนวิกตอเรียนะครับก็คือจะเป็นหงอนสีฟ้า มันอยู่ตรงไหนเนาะ นกมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่ของมันนะครับ เพราะว่า
มันเป็นสัตว์สันโดษครับ
มันสามารถบินไปไหนมาไหนได้นะครับทุกคน
มันก็ออกไม่ได้หรอก มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับตรงนั้น
อันนี้เป็น เป็ดแมนดารินนะครับเป็ดแมนดาริน
ตรงนั้นไง มันอยู่คนเดียว
เราอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่า
มันอยู่ไหนไม่รู้ครับมันอาจจะมองอยู่
แต่อันนี้เป็นนกซาติไหน อุ้ยตรงนี้ อันนี้เป็นนกซาติไหนนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นไก่ฟ้าหลังเงินจันทบูรณ์ซึ่งอยู่ในนี่เลยเด่นๆเลยนะครับ
นี่ครับอันนี้คือ อันนี้นกฟีนิกซ์ครับ
เราดูสัตว์เสร็จแล้วบ๊ายบายนะครับทุกคน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือโอกาสหน้า เราอาจจะมาใหม่ หรือเราอาจจะไปหาที่อื่นที่สนุก เราอาจจะมาถ่ายลงให้อีกนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ